จะไหม้
อย่าให้มันไหม้นะลูก
เห็นไหม
ให้มันเหลือง
ขอบขอบก่อนย่างขอบขอบก่อน
ขอบก่อน เขาทำไม่เป็นหรอกมีแต่กินเขาเป็น นั่น เอาขอบขอบก่อนลูก
ปรินมากินไหมลูก
กรอบๆดี
เย้สวยมากแม่ทำ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ดูนี่สิ
กลับไปกลับมา
แม่ทำสวยมากกระโปรดปริน
มาเร็ว อย่ากลับมาต้องรีบกลับทีนี้ไป
<laughs> ได้แล้ว
มันไม่อุ้ย แม่
ไม่เป็นไรระวังถึงเท้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับวางข้างเดียวก็ได้วางข้างเดียวก็ได้
ไม่ต้องเอาลงหรอก